เงยคางให้พ่อดูหน่อย เงยหน้า
คางไปทำอะไรมาคะลูก
ใบใบเห็บ ไป
ไหนชี้ด้วยคาง เป็นไรคะ
เป็นสิว
เป็นสิว สิวอะไร หกล้มปะคะ
ยัง
โดนอะไรคะ
จนข้างใน
อืม เจ็บไหมลูก
เจ็บ ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเหรอคะ
ไหนยื่นยื่นคางมาใกล้ๆพ่อดูหน่อย
แล้วร้องไห้ไหมคะ
ไม่ยอม
ไม่ร้องเหรอคะ
ไม่ไม่ยอม
อ่ะยื่นค่ะอยู่เฉยๆเดี๋ยวแม่จับช่วยจับเงยหน้านิดนึง มีกี่รูรู้ไหมคะลูก
ชวิว
สิบสี่รูเลย
ที่ชิวเลย
อืม คราวหลังจะระวังไหมลูก
มา เธอจะระวังเลย
เอาอีกไหม
มาเลย
ครั้งนี้เอาตรงนี้ไหมอ่ะเอาแก้มเลยไหมนี่นี่โป๊ะ
จึ๊บปากไปที่แก้มเลยไหม
<laughs> ปากแก้ม
อืม เอาป่ะคะ
นี่นะคะ
อันนี้หวีของใครคะ
ที่ของ เชียค่ะ
เป็นของซินเดอเรลล่า
อืม
เป็นมันปู
หวีของตุ๊กตา
ของทุกกับปันนะคะ
หวีหักเลยใช่ไหมคะ
ก็เป็น หักวิหาเกอก็เป็น ยูฮ่องกงมาติด
อืม
มือ
ดิสนีย์แลนด์
คนที่เย็น
อืม ยังรีวิวอีกอีกเหรอลูก
ก็มัน ปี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 ไปนะคะ
อืมค่ะ
แล้วค่ะ
ค่ะอืม
ดู